เอาล่ะพร้อมแล้วที่จะฝึกมาราธอนสู่ชีวิตใหม่
ดูจริงจังมากเลยครับพร้อมจริงไหมเนี่ย
แน่นอน แล้วคือโอ้โหท็อปพร้อมอยู่แล้วแล้วฝนพร้อมหรือเปล่า
ฝนก็พร้อมแต่พร้อมที่จะวิ่งก้มหน้าก้มตาบนถนนเผื่อจะมีผู้ชายสักคนมาชนไง
อ๋อจะมีผู้ชายผู้ชนแบบพี่นิชคุณในรักจากปีในทน
รออยู่
โอ้โหแต่ว่าสวนลุมแห่งนี้ก็ชนกับคนลำไทยเก๊กไปก่อนแล้วกันนะ แบบนั้นเลย
ขอชีวิตใหม่ดีกว่านั้นได้ไหม
<laughs>
แล้วนี่ พร้อมจะวิ่งสู่ชีวิตใหม่เหรอเนี่ย
ชุดนี้มันทำไมอะฝนคือจะมาวิ่งทีมันก็ต้องหล่อหน่อยไงพอเวลาไปชนผู้หญิงคนไหนนี่นะหรือว่าวิ่งผ่านเมื่อไหร่ผู้หญิงนี่มองกันคอเคล็ดเลยนี่เลย
โอ้โหชุดอย่างนี้จะไปวิ่ง
อ้าว
ไปเดินพารากอนเถอะคุณ
เฮ้ยวิ่งได้วิ่งได้ฝนพร้อมยังอะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว
ไป
ไป ฝน ไม่ไหวอะ
ฮะ
เดี๋ยวพาไปนึง
โห
โอ้
ท็อปบอกแล้วชุดนี้ไม่เหมาะมันเหมาะกับเดินห้างมากกว่าวิ่ง
เอ้า ทำไมนี่แบบอยากจะหล่อไงตอนวิ่งไง
แล้วเป็นไงนี่หล่อดูดีเลยไหม
แฉะเลย
โหเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
อะฝนแล้วได้แบบคือชุดที่พร้อมจริงมันเป็นไง
นี่ฝนเป็นตัวอย่างเนี่ยเรียกว่าชุดที่พร้อม
อ่า
แล้วจะมีวิธีอื่นๆอีกเดี๋ยวจะแนะนำให้ฟัง
อืม
นี่เลยท็อปชุดที่ถูกต้องในการวิ่งนะเสื้อต้องเป็นเสื้อยืดหรือว่าเสื้อกล้ามที่ทำจากผ้าฝ้ายเพราะว่าจะใส่สบายระบายอากาศหลวมๆด้วยจะได้เคลื่อนไหวสบายกางเกงก็เป็นหัวใจสำคัญนะต้องเลือกแบบสบาย เอวกับขาเนี่ยต้องไม่รัดที่สำคัญต้องไม่มีซิปหรือเข็มขัดด้วยชุดชั้นในนะผู้ชายให้เลือกแบบสปอร์ตหรือว่ากางเกงในขาสั้นจะได้ไม่เสียดสีส่วนผู้หญิงเนี่ยให้เลือกแบบทำจากผ้าฝ้ายจะได้ขับเหงื่อได้ดีแต่ว่าถ้าเลือกกางเกงผ้าไนลอนก็ต้องเลือกแบบไม่มีตะขอหรือว่าโลหะด้วยอันนี้สุดท้ายแหละรองเท้านะมันอยู่ที่แต่ละคนว่าจะเหมาะไหมเวลาเขาไปซื้อที่ร้านใช่ปะก็ลองใส่เลยจะได้รู้ว่าเหมาะกับเราหรือเปล่าส่วนว่าจะสวยโดดเด่นถูกใจเนี่ยให้เป็นอันดับท้ายๆ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ไหนบอกว่ามาวิ่งชนผู้ชายไง
ของนี้ต้องเนียนๆกันหน่อย
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาขอแบบ ไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อให้พร้อมการวิ่งแล้วกันนะฝน
อยู่ตรงนั้นเลยท็อปถ้าท็อปอาบน้ำแต่งตัวไม่พรุ่งนี้เย็นพอดีอะ
เอ้า พรุ่งนี้เย็นก็ได้นี่ เราวิ่งตอนเช้าวิ่งตอนเย็นมันต่างกันไงอะ
คือมันมีดีคนละแบบตอนเช้านี่ใช่ปะอากาศบริสุทธิ์เราจะสูดออกซิเจนได้เต็มปอด เจ๋งไปเลยแล้วตอนเช้าถ้าเรามาวิ่งใช่ปะจะหลับสบายในตอนกลางคืนแล้ววิ่งช่วงเช้าอ่ะจะรักษาโปรแกรมการวิ่งได้ดีกว่าเพราะตอนเย็นอ่ะมักมีธุระเข้ามาแทรกแต่ประเด็นไม่ตื่นไง ใช่ปะง่วงกันตอนเช้า
จริง
ถ้าเกิดเราเลือกวิ่งตอนเย็นเนี่ยนะ ประสิทธิภาพในการวิ่งจะดีกว่า แต่ข้อเสียคือถ้าวิ่งหักโหมไปอ่ะกลางคืนนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ เอ้ามันก็วิ่งตอนเย็นดิ ตอนเย็นน่าวิ่งอ่ะต้องเยอะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าพอตกดึก นอนไม่หลับใช่ไหมเต้นเลย
มาเต็ม เช้าดีกว่าท็อป
อ้าว
เพราะตอนเย็นนะถ้ามีเวลาเยอะใช่ปะไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงดินเนอร์จีบสาวเล่นเน็ตออนเอ็มสบาย
จริงด้วยว่ะ งี้คือตอนเช้าดีสุดใช่ไหม
ใช่
ถ้าตอนเช้าดีสุดงั้นเดี๋ยวขอ5 นาทีฝนไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อใส่รองเท้าวิ่งมาเรียบร้อย
ดีมาก
เจอกัน
รออยู่
เอ้ย